หน่วยฐานยังคงส่งกำลังพลลงพื้นที่รับซื้อผลผลิตที่ล้นตลาดนะคะตามโครงการน้องฐานอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจนอกจากนี้ค่ะโครงการฐานพันธุ์ดีก็ได้นำผลผลิตมาจำหน่ายในราคาถูกให้กับประชาชนพร้อมแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พระราชทาน กรมฐานราบที่สิบสามโดยพันเอกมงคลหอทองผู้บังคับการกรมฐานราบที่สิบสามร่วมกับผู้บังคับหน่วย กรมฐานราบที่สิบสามและผู้บังคับกองพันฐานปืนใหญ่ที่สิบสามกรมฐานปืนใหญ่ที่สามกระทำพิธีรับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักจากพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งผลิตจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริโดยมีพระราชประสงค์ที่จะให้กำลังพลและประชาชนมีสุขภาพที่ดีโดยการทำเกษตรแบบอินทรีย์ปราศจากสารเคมีปลอดภัยต่อผู้บริโภคเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ตั้งต้นนำไปเพาะปลูกขยายพันธุ์และแจกจ่ายให้กับราษฎรได้มีเมล็ดพันธุ์พืชที่ดีสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกในรุ่นต่อไปและเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับทุกครัวเรือน ด้านคณะครูอาจารย์และปราชญ์ชาวบ้านจากวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูตำบลบ้านพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเข้าศึกษาดูงานโครงการฐานพันดีกองพลฐานม้าที่สามซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางในการดำเนินการเพื่อให้ฐานกองประจำการที่เข้ามารับราชการภายในหน่วยได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหลังการปลดประจำการตลอดจนขยายผลให้ครอบครัวและประชาชนทั่วไปได้รับทราบมีเนื้อที่จำนวน สองร้อยสิบสอง ไร่ประกอบไปด้วยศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชและกิ่งพันธุ์พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือศูนย์ผลิตสัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือและศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือ ต่อกันที่โครงการฐานพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของกองพลฐานราบที่เก้าโดยกองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่เก้าที่โรงเรียนบ้านองหลุมตำบลนาสวนอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี มีผลผลิตพร้อมรับน้องๆเปิดเทอมในโครงการปลูกพืชผักเศรษฐกิจและผักสวนครัวโครงการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานภายในโรงเรือนหญ้าแฝกโครงการเพาะเลี้ยงไก่พันไข่ปัจจุบันมีพันไก่ไข่จำนวนหกสิบแปดตัวและสามารถเก็บผลผลิตไข่ไก่สดประจำวันเกือบหกสิบฟอง โครงการเพาะเลี้ยงไก่พันกระดูกดำปัจจุบันมีพันไก่เตรียมที่จะขยายพันธุ์จำนวนสามสิบเก้าตัวโครงการเลี้ยงปลาดุกบ่อดินโครงการเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ปัจจุบันมีพันกบที่เตรียมเพาะขยายพันธุ์หกร้อยห้าสิบตัว ด้านมณฑลฐานบกที่ สามสิบเจ็ด นะคะนำผลผลิตจากโครงการฐานพันธุ์ดีนำผักปลอดสารและผลิตภัณฑ์ในโครงการจำหน่ายในราคาถูกให้กับกำลังพลและประชาชนทั่วไปในช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า ณ ร้านค้าของหน่วยซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชน คุณผู้ชมคะทหารนั้นต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ในทุกโอกาสนะคะซึ่งจากข้อมูลของโซเชียลเพจอีจันได้ลงข้อความเอาไว้ค่ะว่าเดินครึ่งวันขายได้ห้าบาทขอให้ผู้ที่ผ่านไปมาช่วยเหลืออุดหนุนคุณยายซื้อไอศครีมแท่งซึ่งกรมสนับสนุนกองพลฐานราบที่ สิบเอ็ด ก็ติดตามข่าวนี้จึงได้เข้าช่วยเหลืออุดหนุนซื้อไอศครีมจากคุณยายบริเวณวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อนำไปเป็นอาหารพิเศษให้กับน้องๆฐานกองประจำการได้รับประทานอย่างอร็ดอร่อยเพราะทหารก็คือลูกหลานของประชาชน ไปต่อกันที่กรมฐานราบที่ แปด นะคะสารนโยบายผู้บัญชาการฐานบกโครงการน้องฐานอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจช่วยเหลือรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรรวมไปถึงผลไม้ที่ออกตามฤดูกาลในพื้นที่เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้และบรรเทาความเดือดร้อน โดยกองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่แปดรับซื้อฝรั่งจากสวนของนายธีรเดชจวงเจิมเกษตรกรชุมชนหมู่เก้าตำบลหนองเขียดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น และรับซื้อแก้วมังกรจากไร่ของนายทิพรักษ์เกษตรกรผู้ปลูกเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดระลอกสามไม่สามารถนำพืชผลทางการเกษตรที่ปลูกไว้ออกจำหน่ายได้ตามแหล่งรับซื้อหรือท้องตลาดโดยนำผลผลิตมาประกอบอาหารให้กับน้องทหารกองประจำการ ซึ่งเกษตรกรรายใดที่ประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาดราคาตกต่ำนะคะสามารถติดต่อโครงการน้องฐานอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจได้ที่ส่วนประสานงานสินค้าเกษตรททบหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด แปด สอง ห้า หก หรือส่งข้อความพร้อมเบอร์ติดต่อเข้ามาที่ Facebook ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน และ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โดยททบจะรวบรวมข้อมูลประสานหน่วยทหารลงพื้นที่ไปช่วยรับซื้อผลผลิตค่ะ